เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One piece, one piece.
ที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้ One Piece Final Saga นะครับเราจะมาเจาะตื้นบวกพูดคุยกันสักเล็กน้อยสืบเนื่องต่อจาก One Piece ตอนล่าสุด 1114 นะครับเกี่ยวกับ Mother Flame สิ่งที่เป็นพลังงานเชื้อเพลิงให้กับอาวุธทำลายล้าง Super Weapon ของรัฐบาลโลกโดยมีการกล่าวถึง Mother Flame เป็นครั้งแรกใน One Piece เล่มที่ 107 ตอนที่ 1086 นะครับซึ่งเราจะได้รู้ว่ามันคือสิ่งที่ดร.เวก้าพังสุดยอดอัจฉริยะที่มีสมองยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้เป็นคนสร้างมันขึ้นมาโดยมีต้นแบบจากพลังงานในยุคโบราณและรัฐบาลโลกก็เอามันไปใช้นะครับและมีการทดลองใช้งานครั้งแรกว่ามันเป็นเชื้อเพลิงได้จริงหรือเปล่าก็คือตอนที่เซนต์อิมนะครับสั่งถล่มอาณาจักรลูลูเซียเพราะว่ามันใกล้ดีจะได้ไม่ต้องเปลืองพลังงานมาก ซึ่งหลักฐานสำคัญที่มั่นใจว่านี่เป็นการทดลองใช้ครั้งแรกเพราะว่าในตอนนั้นเซนเจกาเซียแซตเทิลนะครับมันพูดว่าจริงอยู่ว่าถ้าไม่ทดลองใช้สักครั้งก็จะบอกไม่ได้เลยว่าไอ้เจ้าสิ่งนั้นมันเป็นของจริงหรือเปล่า และเซนท็อปแมนวอลคิลี่นะครับก็แนะนำว่า เดี๋ยวเราดูผลการทดลองก่อนแล้วค่อยมาคิดกันว่าจะจัดการเรื่องที่เอกเฮดยังไงกันละกัน หรือก็คือมันรอดูกันก่อนว่า ถ้าเกิดใช้ได้จริงเนี่ยก็เสร็จกูละจัดการเรื่องที่เอกเฮดได้เลยแล้วก็ไม่ต้องเก็บเวก้าพังเอาไว้แล้วนะครับดังนั้นพอพวกนี้มันได้ทดลองใช้แล้วมันก็เห็นว่าเฮ้ยนี่มันของจริงนี่ว่าก็เลยไม่จำเป็นต้องเก็บเวก้าพังเอาไว้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็เลยได้เห็นเซนเจกาเซียแซตเทิลที่นั่งหัวเดอยู่เนี่ยมันออกเดินทางไปยังเอกเฮดด้วยตัวเองพร้อมพลเรือเอกคิสรุยังไงล่ะครับ ซึ่งอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือประโยคที่เซนอีธานบารอนวีนัตสึจูโร่กับเซนเชฟเพิร์ดจูปีเตอร์เนี่ยมันพูดว่าถ้าสักวันหนึ่งเราใช้พลังนั้นได้ตามใจนึกการต่อสู้อันยาวนานก็จะมาถึงบทสรุปสักทีซึ่งถ้าถึงวันที่พวกมันสามารถใช้พลังนั้นได้ตามใจนึกนะครับนั่นก็คงจะใกล้ถึงเวลาสำหรับศึกใหญ่ครั้งสุดท้ายในวันพีซที่กำลังใกล้เข้ามาแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ยังก่อน แต่จากคำพูดของ5ผู้เฒ่านั้นนะครับมันก็ตอบให้หมดแล้วว่าทำไมถึงเพิ่งมาใช้เอาป่านนี้นั่นเองนะครับและอีกส่วนสำคัญที่บอกในเรื่องก็คือ ในตอนเดียวกันนั้นฝั่งกองทัพคณะปฏิวัตินะครับออกความเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ที่ซาโบเนี่ยเล่าประสบการณ์เฉียดตายให้ฟังกับตัว อีวานคอฟที่ตอนแรกได้ฟังจากที่ซาโบเล่าว่าณตอนนั้นผมเห็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มลอยทะมึนมาเหนือเมฆเงานั้นปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดเปรี้ยงปร้างสว่างไสวอันตรายไปทุกที่เสี้ยววินาทีทุกอย่างก็โดนถล่มยับและหายวับไปอีวานคอฟก็เลยลงความเห็นว่าไอ้สิ่งที่มันลอยมาและมีพลังขนาดทำลายทั้งอาณาจักรได้เนี่ยมันอาจจะเป็นอาวุธที่รัฐบาลใช้ก็ได้แล้วเวก้าพังก็น่าจะสร้างมันขึ้นมา ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นนะครับมังกี้ดีดราก้อนเนี่ยก็เลยเบรกให้หัวทิ่มเลยว่าเฮ้ย เวก้าพังไม่มีทางสร้างเครื่องมือเข่นฆ่าคนอย่างโหดร้ายแบบนั้นหรอกอีวานคอฟก็เลยฉุกใจคิดนะครับว่าเออว่ะถ้าอย่างนั้นมันก็น่าจะเป็นอาวุธโบราณใช่หรือเปล่า ถ้าเซนอิมมันเป็นคนที่อยู่มาตั้งแต่ยุคโบราณจริงก็เชื่อมโยงกันได้พอดีเลยนะดราก้อนก็เลยเห็นด้วยนะครับเพราะว่าได้ยินจากโรบินเองเลยที่บอกว่าอาวุธโบราณน่ะมีอยู่จริง แต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมมันถึงเพิ่งเอามาใช้กันป่านนี้ก่อนหน้านี้ทำไมไม่เคยเห็นพวกมันใช้มาก่อนเลยซึ่งคนอ่านอย่างเราๆนะครับก็น่าจะได้คำตอบแล้วว่าทำไมมันไม่ใช้เลยก่อนหน้านี้ เพราะว่าพวกรัฐบาลโลกเนี่ยมันได้มาเธอร์เฟลมมาอาจจะไม่นานนักนะครับและก็เพิ่งทดลองว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านั่นเอง ทีนี้เรามาดูเจ้าพลังงานมาเธอร์เฟลมนี่ในตอนที่ 1114 กันนะครับโดยเราจะเห็นว่ามันมีลักษณะเป็นดวงไฟนะครับอยู่ในเตาปฏิกรณ์บุ๋งๆแล้วก็ตรงส่วนฝาหน้าของมันเนี่ยมีวงกลมล้อมรอบทั้งหมด12ดวงเสมือนว่าดร.เวก้าพังนั้นสร้างเลียนแบบพลังงานเชื้อเพลิงในสมัยโบราณซึ่งถ้าย้อนไปในวันพีซช่วงเล่มที่49นะครับในเนื้อเรื่องของเอเนลที่เดินทางไปยังดวงจันทร์หรือแฟรี่วาสดินแดนในฝันของเขานะครับโดยอันนี้ผมขอพูดย่อๆแล้วกันแต่ว่าสามารถย้อนไปฟังเรื่องราวเต็มๆได้ในคลิปเอเนลกับกองทัพจักรกลอวกาศที่ผมเคยทำไว้เมื่อ6ปีที่แล้วได้เลยนะครับหรือคลิปวิทยาการและสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกที่เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากนั้นเมื่อปี 2022 ก็ได้ดังนั้นตรงนี้ผมจะไม่ปูพื้นปูกระเบื้องอะไรเลยผมขอข้ามมาตรงที่เอเนลเนี่ยเข้ามาเจอกับภาพเขียนฝาผนังในโบราณสถานบนดวงจันทร์นะครับที่เล่าถึงวิทยาการอันรุ่งโรจน์จนถึงช่วงรุ่งริ่งของคนบนนั้น ที่ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆแต่อยู่มาวันหนึ่งพวกเขาขาดแคลนทรัพยากรนะครับก็เลยต้องอพยพกันลงมาอย่างโลกโดยใช้เทคโนโลยีลูกโป่งสวรรค์ ส่วนพวกกองทัพหุ่นออโตมาตาก็ยืนจากลาพวกเขาอยู่ข้างบนนะครับซึ่งในส่วนบนเนี่ยเราจะเห็นสิ่งที่มีรูปร่างคล้ายกับวัตถุบินที่มีดวงไฟตรงกลางนะครับและส่วนวงที่ล้อมรอบเจ้าสิ่งนั้นเนี่ยก็มีทั้งหมด16ดวงนะครับถ้าเราเอาอีกภาพอีกครึ่งนึงเนี่ยมาต่อกันนะครับ ตัดภาพมาที่เตาปฏิกรณ์มาเธอร์เฟลมของเวก้าพังนั้นนะครับเราจะเห็นว่าวงกลมที่ชอบใช้แทนสัญลักษณ์ดวงอาทิตย์ในเรื่องบ่อยๆเนี่ยก็มีล้อมรอบอยู่แค่12ดวง หรือต่อให้นับตรงส่วนฝาปิดรอบนอกนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะมี14อันเท่านั้น ให้เห็นว่ามันคล้ายกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกันแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะขนาดนั้นแต่ได้แรงบันดาลใจมาแน่นอน ดังนั้นสมมติฐานเมื่อในอดีตนะครับว่าเจ้ายานบินในภาพฝาผนังนั้นอาจจะเป็นอาวุธโบราณยูเรนัสไหม มันก็เริ่มชัดเจนขึ้นมาอีกนะครับเนื่องจากตรงกลางของเจ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันมีดวงไฟที่มีรูปร่างเหมือนมาเธอร์เฟลมอยู่นะครับและอาวุธทำลายล้างที่รัฐบาลโลกใช้ถล่มอาณาจักรลูลูเซียนั้นเนี่ยก็ต้องใช้พลังงานขับเคลื่อนของมาเธอร์เฟลม อีกทั้งลำแสงที่ถูกยิงพุ่งลงมาถล่มอาณาจักรลูลูเซียนั้นก็จะเห็นว่ามีทั้งหมด16เส้นนะครับเท่ากับจำนวนของไอ้วงรอบๆยานบินในภาพบนฝาผนังเลย ดังนั้นมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่สิ่งนั้นที่รัฐบาลโลกใช้เนี่ยจะเป็นอาวุธโบราณยูเรนัส1ใน3อาวุธโบราณที่ว่ากันว่ามีอานุภาพทำลายล้างสูงมากนะครับตัวอย่างเช่นอาวุธโบราณพลูตันที่หลับไหลอยู่ใต้วาโนคุนิเนี่ยก็เคยมีคำบอกเล่านะครับว่ามันคือเรือรบ ที่แค่นัดเดียวเนี่ยก็สามารถทำลายเกาะทั้งเกาะได้ ดังนั้นอาวุธโบราณที่ชื่อว่ายูเรนัสเนี่ยซึ่งเป็นชื่อของเทพเจ้าแห่งท้องฟ้านะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่มันลอยอยู่บนฟ้าได้และมีพลังทำลายล้างพอๆกันโดยอาจจะเป็นยานบิน UFO หรือไม่ก็ก้อนโง่ๆหรือไม่ก็เรือเหาะนะครับที่สามารถยิงลำแสงออกมาได้16เส้น ซึ่งพูดมาถึงตรงนี้นะครับคุณผู้ชมบางท่านที่ดูช่องเรามาตลอดก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคุ้นๆว่ะเหมือนฟังในคลิปไหนนะใช่ครับผมเคยทำคลิปพูดถึงเรื่องนี้ไปเมื่อปี 2022 แต่ว่าคุณเชื่อไหมว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าผมทำลงไปในคลิปไหนเวรจริงๆก็เลยต้องขอยกเนื้อหาปูพื้นมาพูดไว้ในนี้อีกนิดหน่อยนะครับซึ่งในคลิปนั้นนอกจากเรื่องนี้ก็จำได้ว่าพูดถึงโดฟามิงโกที่มันรู้ถึงความลับของสมบัติในแมรี่จัวนะครับแล้วก็ท่าโจมตีที่โดฟลามันใช้ใส่ลูฟี่เนี่ยก็คือท่ากระสุนศักดิ์สิทธิ์สังหาร16นัดซึ่งจำนวนเนี่ยก็เท่ากับลำแสงทำลายล้างของอาวุธที่รัฐบาลโลกใช้นะครับอีกทั้งเลข16นั้นเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นก็สามารถเล่นคำได้ก็คืออิจากอิจิที่หมายถึงเลข1นะครับแล้วก็มุจากมุตสึนะครับที่หมายถึง6ชิ้น16เนี่ยรวมกันก็จะเป็นอิมุนะครับหรือก็คือชื่อของอิมนั่นเองนะครับและตัวอักษรคำว่าอิมุเนี่ยถ้าเอามารวมร่างกันนะครับก็จะได้คันจิตัวโฮโตเคะที่หมายถึงพระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นถ้าจะตีความว่าเซนต์อิมนั้นมีอาวุธโบราณยูเรนัสไว้ในครอบครองเนี่ยและปัจจุบันก็สามารถนำมันกลับมาใช้ได้แล้วด้วยพลังงานเชื้อเพลิงของมาเธอร์เฟลมมันก็น่าคิด ทีนี้มาดูที่พลังงานมาเธอร์เฟลมของเวก้าพังกันบ้างนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะมีอีกจุดหนึ่งที่ยังไม่ฟันธงว่าเกี่ยวข้องกันไหมกับการที่ตัวของเวก้าพังนั้นนะครับเคยได้ตัวของอัลเบอร์หรือคิงแห่งอัคคีภัย1ใน3ภัยพิบัติของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรในปัจจุบันนะครับที่เป็นสายเลือดของชนเผ่าโบราณอย่างเผ่าลูนาเลียหรือเผ่าดวงจันทร์นะครับที่มีร่างกายคงกระพันและก็สามารถทนได้กับทุกสภาพอากาศซึ่งดร.เวก้าพังก็ได้ทำการทดลองและก็ทำการศึกษารายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตัวเขาจนกระทั่งไคโดนะครับทำการแหกห้องแลบหนีไปและก็พาอัลเบอร์หนีไปด้วยซึ่งไคโดที่ถูกนำตัวไปทดลองในครั้งนั้นก็คือทำให้ดร.เวก้าพังเนี่ยสามารถสร้างผลปีศาจเทียมผลอูโออูโอโมเดลเซริวหรือมังกรฟ้าได้สำเร็จส่วนในด้านการทดลองของอัลเบอร์นะครับเอกลักษณ์ของเผ่าลูนาเรียอย่างสีผิวสีผมและก็ไฟที่หลังและความแข็งแกร่งทนทานนั้นก็ได้ถ่ายทอดไปยังงานทดลองของเวก้าพังอย่างแปซิฟิสตารุ่นเซราฟิมแบบที่เราเห็นนะครับแต่ว่าไฟที่หลังของพวกเผ่าลูนาเรียนั้นเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับพลังงานมาเธอร์เฟลมของดร.เวก้าพังไหมเนี่ยอันนี้ผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ถ้าเขาวางส่วนเชื่อมโยงมาในเรื่องมาขนาดนั้นเนี่ยมันก็น่าจะมีบ้างนะซึ่งถ้าสงสัยว่ามาเธอร์เฟลมที่เวก้าพังสร้างขึ้นมานั้นเนี่ยมันใกล้เคียงกับพลังงานโบราณเลยไหม ผมว่าด้วยความที่เป็นถึงดร.เวก้าพังเนี่ยมันก็น่าจะแทบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับเพราะว่ามันเอาไปใช้เป็นพลังงานให้กับอาวุธทำลายล้างของรัฐบาลโลกที่น่าจะเป็นอาวุธโบราณได้จริงแต่สาเหตุที่ยังใช้คำว่าแทบแบบ safe ๆเนี่ยก็เพราะว่าถ้าย้อนไปอ่านในวันพีซเล่มที่105นะครับในตอนที่1065เนี่ยจะเห็นว่าเวก้าพังลิลิธหรืออุตะ V2 นะครับเล่าให้พวกกลุ่มหมวกฟางฟังว่าพวกเทคโนโลยีวิทยาการว้าวซ่าที่พวกนายเห็นแล้วแฟรงกี้สงสัยว่าใช้อะไรเป็นพลังงานขับเคลื่อนเนี่ย ลิลิธก็บอกว่าพลังขับเคลื่อนของเกาะนี้มาจากไฟยังไงล่ะเพราะว่าไฟนั้นสามารถแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ทุกรูปแบบ โดยงานของลิลิธที่ทำมาตลอดนะครับก็คือวิจัยว่าจะเอาอะไรมาเผาเป็นเชื้อเพลิงนี่แหละ ถ้ามีไฟที่ไม่มีวันดับอยู่บนโลกนี้แล้วก็เราก็คงสร้างดวงอาทิตย์ของตัวเองไปแล้ว ก็แสดงว่าเวก้าพังเนี่ย อาจจะยังไม่ถึงกับสามารถสร้างดวงอาทิตย์ของตัวเองได้หรือยังไม่มีไฟที่ไม่มีวันดับนะครับดังนั้นเขาอาจจะยังคงต้องใช้สิ่งต่างๆมาเผาไหม้ให้มันเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็แปลสภาพมันเป็นมาเธอร์เฟลมอีกทีเหมือนกับในโลกเรานะครับที่ใช้แร่ยูเรเนียมเป็นวัสดุเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ในเตาปฏิกรณ์นั่นเองแต่มาเธอร์เฟลมต้นตำรับในสมัยโบราณเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานอนันต์ที่ไม่ได้หมายถึงชื่อพ่อใครนะครับแต่หมายถึงพลังงานที่ไร้ที่สิ้นสุดนะครับประหนึ่งดวงอาทิตย์เลยหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ตอบไว้ก่อนเผื่อมีชาวเน็ตมาแย้งว่าเฮ้ยแต่ดวงอาทิตย์มันก็มีวันดับนะเว้ยไม่ได้อยู่ตลอดรู้ว่ามันมีอายุประมาณ 7,000 ถึง 10,000 ล้านปีเนี่ยแต่ <laughs> กูต้องตายเกิดตายเกิดไปกี่ร้อยล้านชาติถึงจะเห็นมันดับอะ ดังนั้นไอ้ที่มันเปรียบเทียบในการ์ตูนเนี่ยมันก็เปรียบเทียบกับพลังงานของดวงอาทิตย์นั่นแหละซึ่งอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับว่าของแท้ในสมัยโบราณเนี่ยมันจะทำได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่าไม่อย่างนั้นคนบนดวงจันทร์มันจะทรัพยากรหมดได้ยังไงหรือทรัพยากรที่หมดมันก็ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการมีมาเธอร์เฟรมซะหน่อยนะครับมีพลังงานแต่ไม่มีทรัพยากรมันก็เท่านั้นอะไรอย่างนี้แต่ส่วนตัวผมก็คิดว่าของยุคโบราณเองเนี่ยก็น่าต้องใช้อะไรมาเผาไหม้ให้เป็นเชื้อเพลิงเหมือนกันนั่นแหละทรัพยากรมันถึงได้ล่อยหรอลงจนขาดแคลนไงดูจากภาพบนฝาผนังก็ได้นะครับว่าภาพก่อนหน้าเนี่ยที่พวกเขาทำการสร้างพวกออโตมาตาขึ้นมาไอ้ที่เป็นเหมือนพลังงานวึงวังข้างบนเนี่ยเป็นก้อนๆเนี่ยมันก็ยังเหมือนกับว่ามีอยู่ แต่อีกภาพถัดมานะครับตอนที่พวกเขาอพยพลงใต้กันหมายถึงลงไปดาวโลกที่อยู่ข้างใต้นะครับไอ้ตรงส่วนนั้นเนี่ยก็เหมือนพลังงานมันหมดเกลี้ยงแล้ว ผมก็เลยคิดว่ามันคงไม่ถึงกับเป็นพลังงานอนันต์หรอกซึ่งก็หมายถึงไอ้ที่มันใช้กันบนดวงจันทร์นะเพราะพวกคนบนนั้นตอนที่เขาลงมายังโลกเมื่อ900ปีก่อนเนี่ยเขาก็อาจจะสร้างพลังงานที่ไม่มีวันหมดสำเร็จแล้วก็ได้ ก็คือสร้างกันบนโลกนะแต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเราก็วิเคราะห์เอาจากแค่ภาพบนฝาผนังไปก่อนว่าต้นเครื่องเป็นอะไรอ่ะ ถ้าจะไม่ต้องใช้ทรัพยากรอะไรมาเติมเป็นเชื้อเพลิงนะครับก็คงมีแต่พลังผลปีศาจเท่านั้นแหละ เหมือนอย่างที่เอเนลเนี่ยมันสามารถใช้พลังของตัวเองปลุกกองทัพออโตมาตาขึ้นมาได้นะครับแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะเพราะว่าพี่แกตั้งใจจะทำลายแต่กลายเป็นไปมอบพลังงานให้พวกมันแทน ทีนี้สมมุตินะครับถ้าคิดว่ามาเธอร์เฟลมในสมัยโบราณเองเนี่ยก็ไม่ใช่พลังงานที่ไม่มีวันหมดขนาดนั้นผลงานของเวก้าพังในปัจจุบันก็อาจจะสมบูรณ์แบบเทียบเท่าไปแล้วก็ได้เพราะว่าในเรื่องนะครับตอนที่ 114 เนี่ยก็มีบอกว่าความฝันของเวก้าพังคืออยากจะสร้างพลังงานอันไร้ที่สิ้นสุด เพราะอยากนำโลกนี้ไปสู่อนาคตอันรุ่งโรจน์นะครับไอ้พลังงานอันไร้ที่สิ้นสุดนี้อาจจะสมบูรณ์กว่าอันที่เป็นต้นฉบับในสมัยโบราณแล้วก็ได้ ซึ่งอันนี้เราแค่คาดเดานะครับว่าเวก้าพังน่าจะทำได้เทียบเท่า เพราะว่าด้วยความที่เรายังไม่ได้เห็นวิทยาการสมัยโบราณที่ว่าล้ำหน้ามากๆกันแบบเต็มๆมากกว่านี้ เราอาจจะปรามาสวิทยาการสมัยโบราณไปหน่อย ถ้าปรากฏว่าตอนที่เขาเขียนถึงแล้วเห็นว่าวิทยาการมันล้ำหน้าซะจนแม้แต่เวก้าพังเองก็ยังไล่ตามไปไม่ถึงเนี่ยก็โอเคเข้าใจได้ ทีนี้เรามาดูที่การใช้ไฟเป็นพลังงานกันอีกหน่อยนะครับ โดยในเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีอีกที่หนึ่งนะครับก็คือเกาะเวเทเรีย โดยเราจะเห็นในวันพีซเล่มที่ 57 นะครับในตอนที่ 555 ตอนที่คุณฮาเรดัสนะครับกับนามิเนี่ยไปติดต่อธุรกิจกับเมืองอื่น ยานพาหนะที่เขานั่งมานะก็ใช้ไฟเป็นพลังงานเหมือนกันนะครับแต่ว่าอีตอนที่พวกออโตมาตาของดร.ซึคิมิเนี่ยมันใช้ลูกโป่งสวรรค์ลอยขึ้นไปบนดวงจันทร์เพื่อไปล้างแค้นเนี่ยอันนั้นไม่เห็นดวงไฟในลูกโป่งนะครับอาจจะใช้พลังงานกันคนละอย่างหรืออาจารย์โอดะแกแค่ไม่ได้วาดเฉยๆแต่ไอ้การใช้ไฟเป็นพลังงานให้มันลอยเนี่ยก็หลายๆคนอาจจะนึกถึงบอลลูนนะครับที่บนโลกเราเนี่ยต้องใช้ไฟเผาๆนะครับแต่อันนั้นคือด้วยความที่อากาศร้อนเนี่ยมันมีความหนาแน่นต่ำกว่าอากาศเย็นนะครับซึ่งอากาศที่มีความหนาแน่นต่ำเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นสู่ด้านบนนะครับเพราะว่าความร้อนเนี่ยมันถ่ายเทจากอุณหภูมิสูงไปอุณหภูมิต่ำดังนั้นถ้าเกิดบอลลูนเนี่ยมันลอยไปพักหนึ่งพออุณหภูมิมันเริ่มลดลงไปจนมันเริ่มจะไม่ค่อยลอยตัวแล้วเนี่ยเขาก็เลยต้องคอยจุดไฟเผาอากาศเป็นระยะระยะนะครับให้อากาศที่ร้อนๆเนี่ยมันอยู่ในถุงบอลลูนนั่นเองนะครับอุณหภูมิมันจะได้สูงขึ้นใหม่แล้วก็จะได้ควบคุมการลอยได้กลับมาที่เวเทเลียกันนิดหนึ่งนะครับพวกเขาเองก็มีวิทยาการล้ำหน้าที่เรียกว่า Weather Ball นะครับโดยในวันพีซเล่มที่ 61 เนี่ยจะเห็นว่าคุณฮาเรดัสก็เตือนนามินะครับว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยเป็นการคิดค้นอันยิ่งใหญ่ของเวเทเลียถ้าเอาไปใช้ไม่ดีก็อาจจะทำให้โลกวุ่นวายสุดๆหรือก็คือมันใช้เป็นอาวุธได้ด้วยนะครับมันก็คือลูกบอลสภาพอากาศที่นามิเอามาดัดแปลงเป็นอาวุธนั่นเองโดยเจ้า Weather Ball นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิทยาการที่มีพื้นฐานมาจากพวกวิทยาการของอาณาจักรโบราณทันสมัยที่ว่าเพราะว่าพวกชนเผ่าท้องฟ้านั้นเนี่ยก็มีบรรพบุรุษที่เดินทางมาจากนอกโลกเช่นกัน โดยดูจากในภาพถ้าไล่จากซ้ายไปขวาเนี่ยก็น่าจะเป็นบรรพบุรุษของชาวเบียก้าถัดมาก็บรรพบุรุษของชาวแชนเดียนะครับดูจากการแต่งตัวอันนี้ชัวร์แล้วก็บรรพบุรุษของชาวเกาะแห่งท้องฟ้านั่นเองอันหลังก็ชัวร์เพราะว่าการไว้ทรงผมแบบกลมๆลอยๆแบบนี้เลยส่วนเรื่องการเอาไปใช้ในทางที่ผิดและจะทำให้โลกวุ่นวายนี่พลังงานมาเธอร์เฟลมที่ดร.เวก้าพังสร้างเองก็เช่นกันนะครับเพราะว่าตัวผู้สร้างนั้นเนี่ยตั้งใจจะสร้างพลังงานอันไร้ที่สิ้นสุดเพื่อโลกใบนี้แต่ว่าคนที่นำมันไปใช้อย่างรัฐบาลโลกนั้นเนี่ยเอามันไปเป็นพลังงานเชื้อเพลิงให้กับอาวุธทำลายล้างและทำลายชีวิตผู้คนจำนวนมากนะครับแถมยังส่งผลเสียต่อโลกใบนี้อีกด้วยนะครับเปรียบได้กับต้นแบบของดร.เวก้าพังอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เวอร์ชันแลบลิ้นและพลังงานนิวเคลียร์หรือพลังงานปรมาณูบนโลกเราเลยนะครับ ส่วนที่หน้าเตาปฏิกรณ์ของเวก้าพังนั้นที่มีตัวอักษรเขียนว่า A and Mill ก็มีคนไขคดีได้ตั้งแต่ในไลฟ์วันที่ 12 พฤษภาคมแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นการอ่านแบบภาษาญี่ปุ่นว่าอาโตมุหรืออะตอมนั่นเองเพราะว่าตัว and หรือคำว่าและในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันออกเสียงว่าโตนะครับดังนั้นอันนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรให้ยากมันก็คืออาโตมุหรืออะตอมนั่นเองส่วน S108 นี่ก็ไม่ใช่รหัสหนังโป๊ค่าย Soft on Demand ที่เวก้าพังชอบดูแต่อย่างใดอันนี้เนี่ยมีผู้คนตีความกันไปต่างๆนานานะครับแต่ว่าเหมือนจะมีคนญี่ปุ่นไขให้แล้วนะครับก็คือคุณยูเดะร้อนที่เอาคำว่าเทจากเลข10นะครับแล้วก็บังจากเลข8เนี่ยมารวมกับ S ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นเอสเตบัง ที่เอามาจากคำภาษาสเปนอีกทีนะครับซึ่งแปลว่าบุตรแห่งพระอาทิตย์ โดยอันนี้เนี่ยพวกเราน่าจะเห็นกันเยอะแล้วตามโซเชียลนะครับที่เอามาจากคุณยูเดะร้อนกันอีกเป็นทอดๆเนี่ยเพราะว่าเขาโพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่14พฤษภาคมและชาวโลกชาวฝรั่งมังค่าเนี่ยก็ก๊อปเนื้อหาไปจากพี่แกแล้วก็ไปก๊อปวางในเว็บต่อๆกันไปโดยไม่ให้เครดิตพี่แกเลย ทีนี้ผมก็สงสัยว่าทำไมจู่ๆเขาต้องมาใช้คำภาษาสเปนด้วยวะผมก็เลยไปค้นที่มาใน Google นะครับเอาคำว่าเอสเตบังไปเนี่ยก็เจอง่ายเลยว่าโอเคมันมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นเมื่อปี 1982 นะครับเรื่องไทโยโนโคเอสเตบังนะครับหรือบุตรแห่งดวงอาทิตย์ไทโยเนี่ยแปลว่าดวงอาทิตย์นะครับโดยชื่อเรื่องคำว่าเอสเตบังเนี่ยเขาก็เอาคำนี้มาจากภาษาสเปนอีกทีนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ทันได้ดูหรอกโอ้โห1982อะคุณ โดยอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็เป็นผลงานของสตูดิโอปีเอโลด้วยนะที่เขาทำอนิเมะคุณภาพให้กับ Bleach Naruto Tokyo Ghoul อะไรอย่างนี้นะครับ และถ้าสงสัยว่าทำไมต้องเป็นลูกพระอาทิตย์ด้วยล่ะเอ๊ะในวันพีซนี่มันเอะอะมันก็พระอาทิตย์พระอาทิตย์บ่อยจังเลยก็เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าเป็นลูกพระอาทิตย์นะครับด้วยความที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นดินแดนแห่งแรกในเอเชียนะครับที่เห็นดวงตะวันขึ้นผู้คนก็เลยเรียกประเทศญี่ปุ่นว่าแดนอาทิตย์อุทัยนั่นเองนะครับ รวมไปถึงชื่อประเทศเขาอย่างประเทศญี่ปุ่นหรือนิฮงเนี่ยตัวนินั่นก็เป็นคันจิตัวดวงอาทิตย์เลยละเนื่องจากว่าพระอาทิตย์นั้นเนี่ยมีความสำคัญกับประเทศเขามากๆนะครับและเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในตำนานของประเทศเขากับการกำเนิดประเทศญี่ปุ่นด้วยนั่นเองเรื่องเทพอิซานางิและอิซานามินะครับแล้วก็เทพที่เรารู้จักกันดีอย่างอามาเทราสึนะครับเทพีแห่งดวงอาทิตย์ ซึคุโยมิเทพแห่งดวงจันทร์แล้วก็ซูซาโนโอเทพแห่งพายุและท้องทะเลเป็นต้นอันนี้ดังมาก และเคยเล่าไปหลายคลิปแล้วด้วยถ้าเอามาพูดในนี่ก็จะเขินๆนิดนึงนะครับพูดไปยิ้มไปเลยดังนั้นการเป็นลูกพระอาทิตย์เนี่ยสำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยมันคือจิตวิญญาณ and signature ของนิฮงจินเขาเลย เพราะอย่างนั้นลูฟี่พระเอกของการ์ตูนโชเนนที่ประสบความสำเร็จสุดๆในญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยมีพลังของเทพพระอาทิตย์ยังไงล่ะ ทีนี้มาแบบที่ไม่มีแหล่งอ้างอิงที่แน่นอนแต่ว่าผมมโนขึ้นมาเองเมื่อกี้ก็คือ นอกจากไอเอสเตบังบุตรแห่งพระอาทิตย์แล้วเนี่ย เขาอาจจะมีการซ่อนตัวเลขไว้ให้เราตีความกันสนุกๆหรือเปล่านะครับอันนี้พอดีคิดเล่นๆดังนั้นพวกคุณก็ฟังเล่นๆกันแล้วกันนะครับคือตอนหาอ่านเรื่องเกี่ยวกับแร่ยูเรเนียมนะครับว่าคนที่ค้นพบเนี่ยเขาตั้งชื่อตามดาวยูเรนัสที่เอามาจากชื่อเทพแห่งท้องฟ้าของกรีกอีกที ก็เลยตั้งเป็นยูเรเนียม ซึ่งไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นยูเรนัสในวันพีซเนี่ยอ่ะ ไม่ใช้คำว่าเราก็ได้เป็นผมคิดก็ได้เพราะว่าถ้ามันเสือกไม่ใช่เนี่ยผมจะได้โดนด่าคนเดียว <laughs> ว่า ไอ้เลขแทนตัวของอะไรพวกนี้มันก็คงเป็นเลข16นั่นแหละเพราะว่าเราจะเห็นตัวเลขนี้ในเรื่องหลายครั้งมากซึ่งถ้าเอาไอ้108เนี่ยนะครับมาลบกับ16เนี่ยมันก็จะได้92นะครับที่เป็นหมายเลขอะตอมของธาตุยูเรเนียมพอดีหรือก็คือถ้าเอายูเรเนียมมาบวกกับยูเรนัสนะครับ92บวก16เนี่ยมันก็ได้เลข108พอดีซึ่งผมเชื่อสนิทใจเลยว่ามันไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวในโลกแน่นอนที่คิดแบบนี้มันต้องมีอีกหลายคนที่คิดเหมือนกันเพียงแต่เขาไม่ได้แสดงตัวเท่านั้นเหมือนกับตอนพลังงานมาเธอร์เฟลมเมื่อ11เดือนที่แล้วนั่นแหละ ซึ่งยูเรเนียมมันก็ใช้เป็นเชื้อเพลิงให้กับพลังงานนิวเคลียร์อย่างที่บอกนั่นแหละครับและไอเตาปฏิกรณ์มาเธอร์เฟลมของเวก้าพังเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจในการเขียนให้มันสอดคล้องกับไอน์สไตน์และพลังงานนิวเคลียร์ด้วย ก็เลยคิดว่าน่าจะมีการใส่ความหมายยัดเอาไว้หลายอย่างตามสไตล์อาจารย์โอดะแกนะครับให้มันสอดคล้องกันและที่คล้องสอดกระชับรับกับหูได้ดีนี่ก็ต้องกรอบแว่น Ophtus กับแว่นรุ่นใหม่ Hover 2.0 แว่นแฟชั่นไลฟ์สไตล์ใส่สบายไม่เมื่อยตาพาปวดใส่อวดชาวบ้านยังไงก็ไม่หลุดลอกง่ายๆบิดงอพับรับแรงกดดันดีกว่ารุ่นเดิมเสริมความแกร่งด้วยวัสดุนิตินอลหรือนิกเกิลไทเทเนียมสำหรับคนที่มี Hover อยู่แล้วเอาไปอัปเกรดเป็น Hover 2.0 ได้ในราคาลด 20% และอย่าลืมใช้โค้ด gladiuz เพื่อรับส่วนลดอีก100 บาทได้ต่างหาก สำหรับการเจาะตื้นในวันนี้เนี่ยผมขอพูดไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเพื่อเป็นการปูทางไปยังหัวข้อต่างๆในอนาคตนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมยังนั่งตัดคลิปยาวๆมากๆไม่ไหว เลยขอมาพูดประเด็นย่อๆเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับทีนี้ในส่วนฮาๆเกี่ยวกับ Mother Flame ที่คุณผู้ชมรอฟังหรือว่าเคลียร์ประเด็นอะไรที่เราเคยเกริ่นไว้เนี่ยอันนั้นผมขอยกยอดเอาไว้ทีหลังก็แล้วกันนะครับหรืออาจจะไม่ได้ทำก็ได้ เพราะอันนั้นก็จะเป็นเอาสะใจล้วนๆนะครับแต่ว่าไม่ได้มีสาระอะไรมากมายแล้วเราไม่ค่อยสบายก็เลยไม่มีพลังงานมากพอที่จะแบบว่าใส่อารมณ์ให้มันเย้ยวๆขนาดนั้นก็เลยเอาที่มีสาระก่อนก็แล้วกันนะครับหลักๆก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Mother Flame แล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มีหยอดเอาไว้ในเรื่องนะครับ ดังนั้นสำหรับในวันนี้ก็ขอจบเรื่องราวเจาะตื้นเกี่ยวกับพลังงาน Mother Flame ทั้งในปัจจุบันและในยุคโบราณที่ทันสมัยไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้แล้วก็กราบขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับโดยเฉพาะคนที่กดสมัครสมาชิกเพื่อ support ช่องนี้มาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ระดับ 300% End Credit ตามลายนามที่ขึ้นมาในท้ายคลิปนี้นะครับ Hall of Fame หอเกียรติยศแล้วก็ระดับเป็นร้อยเลยเหรอพี่แล้วก็ระดับใจดีจังเลยครับหรือการกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันนี่ก็มีส่วนช่วยเหลือช่องเราได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่คอย support กันตลอด เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าในเร็ววันนะครับสุดท้ายนี้ฝันดีทุกคนครับผม